อืม อือหือ
ohshowzaaap Channel.
สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ohshowzaaap Channel นะครับวันนี้มาในเมนูหอยแครงเนาะหอยแครงแบบเลือดๆไหมเลือดๆไหมพี่น้อง เลือดๆนะครับเราลวก60 วิประมาณชั่วโมงไอ้นาทีหนึ่งเนาะก็จะได้แบบเลือดๆนะฮะแล้วก็แกะยากมากเป็นเมนูที่แบบ เล็บเยินเอ่ยด้วยมือเป็นแผลเอ่ยอะไรเอ่ยนะฮะกินยากพี่น้องกินยากเนาะ Hello 大家好，Hello 宝宝们，Hello 中国朋友，今天我是这个我不知道中国怎么说，对，好吃，我很喜欢吃นะครับแบบ มีความแดงนะครับมีความหน้าตาของอาหาร นะฮะที่ได้มานี้ ราคากิโลละ220 บาทเนาะ ตลาดลานโพนาเกลือพัทยานะครับตอนแรกว่าจะไป ไปไหนวะ ไปตลาด ไปตลาดพื้นบ้านโบราณอ่างศิลาแต่ว่า มันไกลนะฮะก็เลยวันนี้ก็เลยแบบใกล้บ้านแล้วกันเนาะอย่างเงี้ยเดี๋ยวกินเป็น นะครับ ผักที่เราได้วันนี้ก็จะมี ผักชีนะครับ มีหอมหอมแล้วก็มีกระเทียมเอาว่าภาษาอีสานดีกว่าเนาะห้ามให้กับหลงไทยพี่น้อง หลงไทยแน่บอเล่าแน่ นะฮะเราก็จะแซะก่อนเนาะ แซะออกจาก ฝานะครับ ไม่ได้ใช้ช้อนนะครับไม่ได้ใช้ปากแซะนะฮะไม่ได้ อันนั้นแซะในภาษากระเทยแปลว่าพูดจาไม่ดีเนาะใช่ไหม พูดจาแทงใจดำก็เรียกแซะนะฮะ แซะแล้วนึ่ง เห็นไหมมันมีแบบ น้ำแดงๆ สมใจอยากกับกระเทียม หาชื่อ ฮัลโหลอ๋อเสียงเข้านะครับ นี่แดงๆเลยนะฮะ เราจะไม่พูดคำว่าเสื้อรูดนะคะเพราะว่ามันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นคำต้องห้ามนะฮะ นี่แล้วก็เทนะฮะน้ำจิ้มลงไป เนาะ กวนสีล่างกวนสีลวก กวนสีคัดพี่น้องเอ้ยเมื่อยอีกอย่างนี้ อร่อยมากฟินมาก มีความกรุบมีความสด นี่ก็วันหยุดนะฮะไปทำบุญมา เป็นอะไรเนาะทางบ้านเท่าหนาวเราไปพี่น้องอุดร อีสานตอนบน ทางภาคเหนือ โอ้ my god นี่นะฮะ ว้าว 这个一公斤是220，我买这个320嘛，对，1.5กิโลนะครับมันจ่ายไป390อ่ะพร้อมน้ำจิ้มด้วยนะฮะน้ำจิ้มเราไม่มีเวลาทำก็ซื้อเอา กงก็380泰铢ความแบบโอ้โหตัวใหญ่ๆเลยฮะไปฮะ ฟิน อร่อย หาชื่อ มาชิตะ โออิชิ มายา อายามายา มายา ในภาษาจีนแปลว่า โอ้ my god นะครับ แปลว่า โอ้พระเจ้า คำอุทานนะฮะ ผมยาวแล้ว โอเค เดี๋ยวจัดการต่อนะครับ เดี๋ยวมีไลฟ์สดใน TikTok ก็หวังว่าทุกคนจะมี ทิ้งอีเชียบอกว่าเหมือน หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ 记得关注 么么哒。